พี่แดง เอาวิดีโอพี่แดงกันนะจักหน่อย พี่แดง แดง ไม่เอาลูก ไม่ล้มปี้เหรอลูก มานี่มา แล้วลูก แดดออกแล้ว ยุงเยอะเยอะๆ แม่ไม่อยากให้พวกหนูอยู่ข้างนอก ยุงมันก็ไม่ธรรมดา ยุงหลาย จะไปแกล้งเอื้อย ว่าแล้ว กวนเขาคนนะ ยังจุน <laughs> กัด อย่ากัดแม่ ยุงหลายหลายจุน ฮักเอื้อย กวนเอื้อย เพิ่นมันสิเคลียร์เอื้อยพุ่นน่ะ มึงเด้อ มันสิเคลียร์ <laughs> เล่น โอ้ย เอื้อยอยากเล่นการ์ตูน บักหล่าก็กวนเอื้อย อยากหยอก ยุงก็หลายคือหยังนี่ลูก แม่คือเทน้ำทิ้งหลายอยู่ หยอกกัน ยุงค่ะ ยุงหลายได้หลาย เดี๋ยวสิให้เบิ่งความดื้อของมัน กัดกัน มักหยอกกันนะ บ่ได้กัดกันดอก มันฮักน้องมันคือหยัง อีแดงนะ ฮักน้องคือหยังดื้อๆ น้องก็คาบคุบเอาไว้ <laughs> จูน ให้พี่แดงเล่นหน่อยลูก โอ้ย ยุงสิหามแม่เข้าป่าแล้ว หลายคัก ต่างคนต่างอยู่ได้บ่ ยุงนี่ก็ได้ มันบ่ยากเด้ฆ่ากัน ฉีดปึ๊ดทีเดียวบ่ยังจักโต ใช่ไหมลูก พอละ อ้าย มันก็หิวนั่นแหละ รู้อยู่ เกิดมาให้มันยากอย่างเดี๋ยวนี้นะลูกเนาะ มันยากจ้ะ เกิดมาแล้วก็หิว โอ้ย ยุงเยอะเหลือเกิน ไปไหมลูก ไปไหม ยุงกัดแม่หมดแล้ว ยุงจะเอาแม่เข้าป่าแล้ว แข่งกัน <laughs> กัดกัน บักจุนมันสิคุ้มกัดแต่แข้วเอื้อยเนาะค่ะเนาะ ดื้อ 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 แต่มันหนา มันฮักกัน เพิ่นน่ะ ผู้ใดมา ได้ยินเสียงผู้ใดก็บ่ได้ เห่าเขา <laughs> อีแดง น่าฮักคือหยังเด้อ แดง แดง ยุงกัดหู ยุงกัดหูลูกข่อยแล้วค่ะ ยุงกัดไหมลูก ยุงกัดไหม ยุงเยอะด้วยพี่แดง ก็ได้พี่แดง น้องจุนดื้อ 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 อยากเล่น อยากหยอกน้องมันดีใจ แทนนะ นอนเล่นการ์ตูนมัน มักเล่นการ์ตูน ซื้อมาให้หลายตัวอยู่ ซื้อมาแต่โดนแล้ว คนละตัวสีฟ้า เห็นน้อง บ่เอา อย่าไปแกล้งน้อง เบมโบ ไม่เอาลูก เห็นหมู่ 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 น้องจุนเห็นหมู่ ไปแล้ว เห็นแต่หางอยู่ไกลๆ จุนครับ ไม่เอาลูก น้องลูกมา มาลูกมา แดงไม่เอา อังก็แดงไม่เอาลูก น้องแดงไม่เอาลูก ไม่เอา <laughs> ไปเลยติ เศร้าเลยติแดง สาวสวย ไม่ค่อยหายดอก ไข่ลูกไข่ Andiamo? Salutare หมู่ข้างๆ บ้าน เบาๆ เบาๆ ไปละ Andiamo ไป ไปลูกไป Andiamo, andiamo, ไป Andiamo dentro ไป ยุงเยอะเลย ไป ไม่เอา ยุงกัดแม่ลูกไป พี่แดงมา แดงเอาของมาด้วย Porta anche la gioco. Vieni. แดง Vieni มันเสียวมากบ่ แดง Vieni qua. Porta dentro, bimba. มาลูกมา เอามา เอาเข้าบ้านเร็วคุณน่ะ อุ้ย เล่นม่วนเด็กหน่อย Andiamo. เอาไหมลูก เอาไหม ไหม ไปแล้วค่ะ ดื้อแล้ว เฮ็ดหยัง ไป Andiamo, andiamo, baby. อยู่กับพี่แดงระวังยุงเยอะนะลูก พี่แดงมา ยุงเยอะไม่เอาลูก ยุงเยอะมากเลย มาลูกมา